แมว แมวแมว แมว ไม่สนไม่สน
อืม
เฮ้ยจับหางได้ด้วยเหรอ
อืม
เฮ้ย ลองจับหัวดิ
ไม่จับหรอกกลัวกลัว
เรื่องที่รักมักที่ชัง ที่เอาดูทำ พองขนด้วย
อืม มันกลัว
ไม่ที่พี่โดนหน่อยเดียวก็ทำเป็นขู่
ขยะแขยงมันไม่เคยเจอ
อันนั้นนั้นย่ำย่ำย่ำ
ไม่ไม่เคยเจอคนจับอ่ะ
เอันนี้อันนี้
อ่ะ
เนี่ยเฮ้ย
จะหล่นจะนอน
เฮ้ยเออทำมันจะซ้ายอ่ะเฮ้ยมันมันมันเหมือนเล่นกับปลาว่ะ
เออเดี๋ยวมันหล่น เจอคนจับ
เฮ้ยได้ด้วยอ่ะ
มา
ลองลองจับขาดิลองจับขาดิ
กลัวไม่เอาเดี๋ยวมันตกเดี๋ยวมันตก มาเร็วๆมาเร็วๆ เขินเขิน แล้วถ่ายมาลงแม่งดูดิอีห่าหัว
เหมือนอยากจะเล่นด้วย
มาเร็วๆลงมา รู้สิวันนั้นเรียกลงมาจากหลังคามา
ดูดิ
ไม่เคยเจอคนจับกลัวกลัว
เออเอาดิเอาดิเฮ้ย
กลัว
ไม่ไม่นะไม่นะลองดิลองดิเฮ้ยเฮ้ย
มา
เออเห็นมาสีจริงด้วยเออดูดิไม่ขู่ด้วยอ่ะ
มา กลัวกลัวมามามา เร็วๆไม่เคยเจอคนจับ มา อ่ะ
เออสีอะไร เออเฮ้ยไม่กัดด้วย
มา
ไม่ขู่ด้วยเฮ้ยอะไรวะ อะไรวะอีแต้ม
มาสิมา กลัว
ดูดิจับตัวได้ด้วย
กลัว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 มากกลัวมากไม่เคยเจอคนจับ
ไม่นะอันนี้ไม่ใช่ถ้าครัวมันต้องขู่ดิ
ขนพองขนพองมา
มันต้องขู่ไอ้มาจริงด้วย
มามาเร็วๆมา
เฮ้ย เฮ้ยไม่อยากเชื่อ
กลัวกลัวกลัวขนพอง
เป็นไปได้ไงอ่ะปลาดิอ่ะดิมันหาปลาแล้วเนี่ย
มา กลัวไงขยงขยะแขยง ไม่เคยเจอคนอืม
เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะ กูนี่ให้ปลามึงบ่อยมากเลยแทบทุกวัน แหม นั่นน่ะสีละสีเนี่ยเห็นป่ะ ไม่ขู่ด้วยปลาจับเอ้ยดมด้วยเอ้ยเอาแล้วตีสีกันแล้ว
มันเคยดมแล้ว
เอาดิเอาดิ
กลัว กลัว กลัวกลัวไม่เคยเจอคนจับ
เอาไงดีจะกินหรือกูจะเล่น
เขิน มา
เนี่ยร้องเลยเออเออเงี้ยเงี้ยได้ถ้าเงี้ยได้
อืมกินโชว์เลยเนี่ยแต่มันต้องล้างตรงนี้บ้างแล้วแมงวันมา ปลามันมากิน
กวาดทุกวันน่ะ
กินไปสิ กลัว
อืมนี่ไม่กลัวแล้วถ้ามันกินข้างๆได้เนี่ย
อืม มา กลัว มาเร็วๆแมวแต้ม แต้ม กลัว ไม่รู้จะทำยังไง จะเล่นก็ไม่กล้ากลัวมา
เฮ้ยหูดิจับได้ด้วย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยขนลุกขนลุกหลังตรง ระวังระวังเออ
อุ้ยตะปบตะปบตะปบเลือดด้วย ตะปบมันอยากเล่นจะตายกลัวกลัว
ไปนู่นไปเล่นกับแม่นู่น นั่นแหละทำเขินทำเขิน
แล้วเล็บแม่งยาวมันเล่นไม่เป็น อืม อืม
แหมเอาหัวสีเลยอะเอาหัวสีมือเลยเอาไว้ เอ๊ะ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  ยังไงต่อโอ้โหเมื่อกี้เก็บภาพไม่ทัน เอาใหม่ดิปาเรียกมันใหม่ดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่นี่นี่เอ้ย อันนี้
อืม
เฮ้ยปาระวัง มันก็ระแวง
อืมมันไม่เคยโดนคนจับไงครั้งแรก
เนี่ยย่ำแขนย่ำย่ำขาใหญ่เลย
อืม โอ้โหไถไถมามานี่มา มาเร็วๆ เนี่ยมันตกท่อเมื่อกี้เด๋อ มาแมว
เขินเขินใหญ่เขินใหญ่
เขิน
เออเขินเขิน
ตลกดีว่ะ มา ไม่กงไม่กินแล้ว มาหมั่นเคี้ยวอย่ามาหมั่นเคี้ยวกู เป็นโรคอะไรก็ไม่รู้เอ้ยทำไมนมมันแห้งวะ ลูกมันยังอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ ก็มีรอยดูดอยู่ ถ้าไม่อยู่ก็มีอยู่สองอย่างงูเหลือมเอาไปแดกแล้ว
เออ
มีย่ำย่ำขานั่นนั่นทำทำทำขยับตัวไอ้นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวมันโอ้โหกลางตีน
จ้องใหญ่จ้องเขม็งเลย
เขินเขินไงไม่เคยเจอมือคนแน่เลย เขิน
นอนนอน
มาเร็วๆแมว
ถ้าจับถ้าเกาหัวมาได้แสดงว่าโอเคแล้วล่ะ
อืม มันไม่ยังมันมันยังเขินมันจะเล่นด้วยไงกลัวมันเล่นด้วยอ่ะ เนี่ยทำมือขยุมขยุมขยุม นะ <laughs> อยากขยงหรือเปล่าวะ มาเร็วๆ มันรู้ กลัว ไม่ไม่ขู่แล้ว
แต่แมวมันไม่ค่อยชอบให้จับหางไม่ใช่เหรอ
ก็จับมันก็ไม่เห็นมันเป็นไร
เออ
เออมา อย่าเกาคางอ่ะเดี๋ยวแม่งตะปบคาง
แต่ชอบที่มันปาบิดตัวมาหน่อยเดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวเวลามันเอาหัวสีแล้วพี่มองไม่เห็นเอออย่างเงี้ยเออ
มา
อ่ะกินต่อ
เขิน แต้ม กลัวละ
ก็ปาไปชักมือมันก็ผวาดิ
เออแต้ม
มันคิดว่า
มา
จะตีมันนะดิ
อืม มาเร็วๆ
เนี่ยเกาให้มันหน่อยดิ
แต้ม เขิน
แต่มันเขิน
แต้ม
แต่เมื่อกี้เดินเข้าหาสีเลย
เขินทั้งหลายรอบ
เขินละ
แต้ม
แล้วท้องเขาไปเปียกเลย ท้องเขาไปเปียกอะไรมา
นี่ก็ไหนเนี่ยนอนสีนี่ แต้ม เนี่ยเห็นไหม นอนเล่นสบายใจ คางเล็บดูเล็บมันดิเห็นไหม โคตรคมอ่ะ แต้ม ดูดูดูทำมือขยุมขยุมตลอดเวลา โอ้โห ขยักขยงนะแต้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวตกน้ำ
ขี้เขินนะเนี่ยดูดูดูเก่ง เก่งเก่ง
ลองเอามือจับขามันดิ
มาเร็วๆ มาเร็วๆ ตกใจจะหลับแล้วเนี่ยมาเร็วๆแต้ม
มีการทำเอาหัวไปพิงไอ้นี่เลยนะอ่างน้ำเลยนะ
เออ กลัว เออเออเออ เออเออทำไมต้องทำมือขนาดนั้น ดูเห็นปะเห็นเห็นเลยปะเห็นเลยปะ
ย่ำมือไง
กลัวเลยเออ
โอ้เล็บยาวด้วย
เออมา
เอาไงตัดสินใจจะลุกมาไหม
เร็วเร็ว เร็ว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  ดูมันดูมัน โอ้โหโอ้โหกลางเล็บมันกลางเล็บทำไม มา เร็วเร็ว มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว
ลองขยับเข้าไปดิ
ไม่เอาแต่มันหนี มาเร็วเร็ว ไม่รู้จะทำยังไงละ กูทำตัวไม่ถูก
อยู่นานมากเลยนะวันเนี้ย
เออกูทำตัวไม่ถูกนมยังตึงอยู่เลย นะ
ลูกเหลือแค่สองตัวป่ะเนี่ยเห็นมีนม เป่งแค่สองตัวเอง
มา
เอ้ยสองเต้าเอง
มาเร็วเร็ว เร็ว ต่างคนต่างมองต่างคนต่างกลัว มาเมียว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  เมียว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  แมงวันยังตกใจ
ตกใจตกใจแมงวัน
ระแวง มาแล้วไปดีกว่า เออแสดงว่าไอ้นี่แล้วแหละ เริ่มชินแล้ว
จะกัดเหรอ
กัดปะขู่ปะ
ไม่ไม่ขู่ เอาตัวสั่นเลยเลยโอ้ช็อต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 
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยขยักขยงไง
ช็อตช็อตอย่าเลย อย่าหันเร็วสิกลัว
เนี่ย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  ลงมาเดี๋ยวมันตกพี่เล็กเดี๋ยวมันเขินแล้วแม่งตก จริงๆแมวมันห่วงหางนะ
อืม
แต่ก็ดูเคยดูมันระวังจะตกแน่ตะปบแล้วจะตะปบแล้ว ควรควรควร
เฮ้ยหูมันเป็นขี้เลื้อนนี่หว่า
ไม่หรอกเป็นธรรมดา แมววัดยังไม่อย่างนี้เลย
ห่วงตัวนะทำเป็นห่วงตัว มา
จะตะปบ เห็นไหม
โอ้ยเสียวเสียว กูก็เสียวด้วย
น่าจะตบตะปบตะปบ แต่ตะปบก็ไม่กล้าไง
เฮ้ยตกใจ ทำไม
อ่าเม็ดร่วง
<laughs> เม็ดร่วงแมวตกใจเลย มา นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะตบตบตบ มันก็บอกว่ากวนตีนกับมันจังเลย มันบอกยุ่งกับมันจัง